เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่องอยากเล่นเกม กับความลับและ easter Egg ในเกม จี ที เอ San Andreas ภาคที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ภาคที่หนึ่งสิ part ที่หนึ่งนะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาค้นหาความลับของเจ้ารถผีในป่าแบ็กโอบิยอนกันนะครับ ซึ่งจำตำนานของเจ้ารถผีคันนี้เนี่ยก็คือ ได้มีผู้หญิงเล่นชู้ และสามีของเธอได้มา ฆ่าทั้งสองคนตายคารถนั่นเองนะครับ ซึ่งความเฮี้ยนของเธอเนี่ยก็เป็นที่ล่ำลือและ เป็นที่น่าหวาดหวั่นแก่ คนที่ผ่านไปผ่านมาใน บริเวณป่าแห่งนี้มากเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ป่า ได้มาถึงที่ที่เขาว่าแล้วนะ ทุกคนดูสิ นั่นมันเจ้ารถผีในตำนานนี่ทุกคนดูมันขยับได้นะ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรมันนะ ผมจะลองลงไปซ่อมมันดู ซึ่งไม่ว่าเราจะทำยังไง ไม่ว่าเราจะ ลงมอดซ่อมมันหรือว่าเอามันไปที่ร้านซ่อมรถมันก็ไม่สามารถจะกลับมาคืนสภาพเดิมได้นะครับดู ซึ่งผมเนี่ยได้ลงมอดซ่อมรถไปแต่ว่ามันก็ยังเป็นสภาพแบบนี้อยู่ โอเคครับ ซึ่ง เธอเนี่ยได้โดนสามีของเธอฆ่าตายคารถและชู้รักของเธอนั่นเองนะครับ ทำให้มันเป็นเรื่องที่มาของเจ้ารถผีคันนี้ โอ้ดูนั่นสิครับนี่คือรถผีคันที่สอง เจ้ารถคันนี้นี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้ไม่ว่าจะเข้าร้านซ่อมรถหรือว่าลงมอดก็ไม่สามารถซ่อมมันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซ่อมมันให้ดู ดูสิครับมันไม่สามารถซ่อมได้จริงๆนะ โอเคครับ ซึ่งความน่ากลัวเนี่ย จะแบบเป็นที่ล่ำลือกันว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาในตอนกลางค่ำกลางคืนก็จะเจอเจ้ารถผีคันนี้ไล่ชนนะครับ โอเคครับ ไปกันที่ easter Egg ตัวที่สองกันเลยนะครับผม easter Egg ตัวนี้เนี่ย ซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็คือการเพิ่มขนาดของดวงจันทร์นั่นเองนะครับ โดยใช้ปืน sniper หลบไป เออ <laughs> หลบไปดิไอ้โง่ โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้ระเบิดรถชาวบ้านตายหาตายโหงกันหมด เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ดูนั่นสิครับ ขนาดของมันเพิ่มขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่มอดนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ติดมากับตัวเกมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้สาเหตุของมันเหมือนกันนะ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือรถชาวบ้านระเบิดตายหาตายโหงกันหมดแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ได้มาบอกทั้งสอง easter egg ให้ท่านผู้ชมรู้กันแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำมาก เป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไป ซึ่งคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ